เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank กับการเล่นTeeriนะครับ carry โลกลืมนะ ช่วงนี้เนี่ยเล่นไปเนี่ย 40 เกมอย่างเงี้ยไม่เจอเลยนะ Teeriนะครับผม แต่ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่late game เนี่ยแบกได้นะครับ ต้นเกมนี่มันอาจจะเล่นยากหน่อยนะช่วงนี้นะครับผม ช่วงนี้ carry มันเก่งไม่กี่ตัวนะครับ ผมเล่นเซตประมาณนี้นะครับผมเป็นทารอนดาบคิธนูตีไก่นะครับ ก็
A different color.
มันจะเล่นง่ายก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามตัวพิ้วน้อยๆนะ Holy Summoner นะพลังแฝงนะครับ เอามาบอกว่าหวดแรงๆเร็วๆ เพราะว่าTeeriเนี่ยมันจะเก่งก็ต่อเมื่อแบบได้ตีประมาณนึงอะนะครับ มันไม่ใช่เป็นตัวที่แบบว่าโป๊กเดียวแรงนะ
I can feel all the stories
ก็พยายาม
hidden in this land.
ฟาร์มไปเรื่อยๆจนได้ทารอนอะมันจะเล่นง่ายนะครับ แต่ช่วงก่อนได้ทารอนเนี่ยเล่นโคตรยากเลยนะครับผม เบาเกิน ต้องอาศัยท่าหนึ่งเอา เอาดิ เอาดิ โตโร่เราเอาสุดไหมอ่ะ นี่ พลังแฝงเด้ง นี่ท่าหนึ่งเนี่ยมันเกินระยะนิดนึงนะ ถ้าใครเล่นบ่อยๆนะครับ รองเท้าตีเร็ว โตโร่ยังขวิดไม่ถึง บอกเลยถ้าขวิดถึงเมื่อกี้นี่เอาเรื่อง ไวโอมันจะเก็บ stack เอาตังค์จากผมครับผม
And then? What else?
เฮ้ย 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 โตโร่ยังไง
Leave your secrets!
มันยังไม่มีจับ เอามันมีจับไปแล้วนี่หว่า
Like a
แล้วผม โอ้โห ผมว่าผมสู้ไม่ได้นะครับ หนีครับผม <laughs> เอาดิ เก็บเลือด เกือบแตกครับ ตีสู้ไม่ได้เลยนะ ต้นเกม อ้อยเราหวนไปเอามันหิวครับ มันหิว โอ้โห โตโร่เข้าสุดจริงๆ ตัวนี้ผมโคตรชอบ ซอยรัวๆ เอาแตกสอง เอา มั่วๆนี่ผมบอกเลยผมซอยตายหมด <laughs> ถ้าแบบว่าอยู่กันใกล้ๆนะครับ ไป เริ่มมาแล้ว เริ่มใกล้ได้ทารอนแล้ว พอได้ทารอนก็จะเล่นง่ายมากๆนะครับ โตโร่ขวิดไหม อ้าว มันไม่มีฟิกแน่ๆทรงนี้ เรียบร้อยครับผม คือถ้ามันได้ตีก็จะตายเลยนะ Teeri นะครับ เป็นตัวละครที่แบบได้ทารอนเนี่ยก็คือตีเร็วมากๆแล้วนะครับผม แต่เกมนี้ดีตรงที่ว่า ฝั่งตรงข้ามอ่ะพูดกันตรงๆก็คือตัวพิ้วนี่ แทบจะไม่มี คือบีโลก็ไม่ได้พิ้วมากนะครับ หยานก็ไม่ได้พิ้วมาก มันก็หยิบมาเล่นได้นะครับ อย่าโดนดึงพอแก๊กดึงติดอ้าวดึงแล้วดูไปแล้วด้วยล่อมาเลยเพื่อนควิดหน่อยโอ้โห ไม่มีควิดแน่เลยโอ้โหถ้าเมื่อกี้ตัวโลกควิดได้นะ เฮ้ยมันจับไปแล้ว ยังไงเข้าได้เพื่อนมันจับไปแล้ว หวดครับผม หวด แตก <laughs> เรียบร้อย โตโร่ซื้อ skill หมดแล้ว มันดีตรงที่ว่าโตโร่มัน อึดนะแล้วก็ ช่วงต้นเกม เขากล้าเล่นนะผมก็เลย ได้ยิงสบายๆไป ชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นดาบคลีนะครับ ตรงกลางล่อกันแล้ว ตายแน่นอนตัวนี้โดนโดดครับผม ไม่น่าเลยเพื่อน ผมก็ฟาร์มไปก่อน ด้านบนมันอยู่กลาง3
Hey, what color is that?
ถ้าสมมุติว่าผมได้ดาบคีเนี่ยแล้วผมก็ขึ้นเป็นธนูตีไกลเนี่ยเท่านี้เนี่ย Teeri มันก็เอาเรื่องแล้วนะ คือซอยแหลกๆเลย โอ้โห ulti Teeri มันห่วยไปหน่อยว่ะผมบอกเลยโอ้โหเซ็งว่ะ โอ้โหจะเข้าไหมเนี่ยโอ้โหไม่กล้าเข้าครับผม <laughs> โอ้โหตายหมดเลยว่ะ มันน่าเอ้ยเอาเด เอา flicker โยกดึงคีไปเลยครับผม <laughs> ดาบคีมาแล้ว โอ้โหพลาดทีเดียวทาง ป้อมแหกหมดเลยว่ะ อะไรวะเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นธนูตีไกลนะครับ นี่หิวข้าวครับผม รอนะรอทีมครบ ตอนนี้นี่ ผมขอแค่อย่าโดนดึง โดนดึงยังไงผมก็ไม่รอดครับผม ต้องให้โตโร่เข้านะครับ ซอยป้อมไปเล่นง่ายนะ Teeri พอกลางเกมไปเนี่ยเล่นง่ายแล้วนะครับอ้าว โดนจับ มันอยู่ dark อีกประมาณ200โกผมมีธนูตีไกล
Story will it be?
ขอหน่อยเพื่อนขอคีป อีก100โก โอเคมาแล้วพร้อมบวกเพื่อน หน้าไหนใครก็ได้ตอนเนี้ยผมบอกแค่เนี้ย <laughs> โตโร่เข้าแต่อีนี่อยู่ด้านนั่นไง มันล่อผมครับ บิโล ตัวแตกครับผม <laughs> ผมว่าบิโลมัน เขาเรียกว่าไงอะเราเล่น carry อะมัน ไม่ต้องกังวลมากนะมันไม่ต้องกังวลแบบเหมือนนาคอสเหมือน อ้อยเหมือนคีล่าพวกนี้นะครับคือบิโลมันก็เก่งอะแต่คือแบบมันเราก็ยังเห็นบน map ไง มันก็พอได้สวนนะครับผม ตีไป กดท่าหนึ่งด้วยนะอย่าลืมนะครับ โอ้โหผมตีชิ่งแล้วป้อมมันตีผมว่ะเพื่อน
Your secret.
เฮ้ยป้อมตีให้แตก ยังไง เรียบร้อย ฟิกเกอร์โยก เกือบแตกครับผม ไปแล้วไปตีดูดเลือดก่อนครับ เราห้อยดูดเลือดมา3 เม็ด บวกกับทารอนก็ดูดเลือดพอประมาณ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เลือดเด้งอยู่ครับ
They're sentient too.
โอเคครับมา รีบซอยเพื่อน ติด buff Dark Slayer ตีเบาครับ แต่เห็นการตีนี่ก็คือตีเร็วมากๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็น Morning Star ก็เร็วขึ้นกว่าเดิม
My task this time is
เฮ้ยตายดิเพื่อน เพื่อนเรา ผมต้องไปทางนี้ว่ะ ยังไงวะเนี่ยไหวไหมเนี่ย เอาดิเอาดิเปิดธนูแตกหนึ่งโอ้โหมากันทั้งตีครับผม เฮ้ย มาผมต้องขึ้นเป็นเจาะเกาะเร็วๆแล้ว ยังมีเวลาอีกพักหนึ่งนะกว่า Dark จะเกิดนะครับ รีบฟาร์มให้ได้เจาะเกาะเร็วๆ Morning Star มา ผมหวดหายหมด ขอแดงได้ไหมเพื่อน ขอบคุณครับ ไม่รู้ให้หรือเปล่าแต่ขอเถอะตอนเนี้ย <laughs> คือ late game แล้วถ้าสมมติว่า carry เกิดอะถ้าผมเป็นป่าผมให้นะ ถ้าแบบว่า carry แบบกำลังมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า late game carry ได้แดงมันก็โอเค
This is a great story.
ยิ่งทีรีด้วย
Can I stick around a little longer?
เพื่อนเรายังไงครับผมรอครับผม รอห่างๆยังห่วงๆอยู่กลางหมดเลย อ้าวจับตัวเดียวอย่างนี้ เรียบร้อยครับผมอย่าเปิดอันติถอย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  ถอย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 ครับ รอสวนครับผม หยานวูบกดธนูปวด เรียบร้อย หายหมดตี้ครับผม คือมันเป็นตัวที่แบบ อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าฝั่งตรงข้ามมันตัวผิวน้อยอ่ะมันเล่นง่ายนะทีรีนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ คือเขาจะล้วงเราเราก็เห็นนะว่าแบบเขาจะล้วง ตัวนี้มันจะตายโอตีไม่ถึงแบบ น่ากดอันตีแต่แรกครับ ผมว่าจบเกมแล้วเอ้ย ฟิกมาจับเลยเหรอเพื่อน หัวแตกไปหนึ่งทีก่อนบ้านแตกครับผม ก็ถือว่าเป็น carry ที่เล่นได้นะ Teeri นะครับผม แต่มันก็ต้องดูตัวละครฝั่งตรงข้ามสัก3ตัวประมาณนี้นะถึงเราจะรู้นะครับว่าโอเค Teeri มันเล่นได้นะครับผม ถ้าสมมติว่าหยิบตัวแรกมาเนี่ย บอกเลยว่าเล่นยากมากนะครับ เพราะว่ามันแก้ทางค่อนข้างง่ายนะ Teeri นะครับผม แต่ถ้าสมมติว่า late game นี่ก็ หวดแหลกเหมือนยอน ฆ่าไป 11 kill ก็ถือว่าเล่นโอเคนะเซตนี้นะครับ เล่นง่ายดีแล้วก็ตีเร็วโคตรๆนะครับผม พอมีธนูตีไกลก็ safe ขึ้นนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ